ผู้นีได้เต็มกระตาพี่น้องเลยหมักแดงที่มีลักษณะเนี่ยนี่บางต้นมันหมักใหญ่ก็มีพี่น้องเลยใหญ่เปเปต้นนี้โอ้หมักดกดีต้นนี้ต้นกองพวกไงบ่างใดไม้แดงนี่มันก็มีคุณประโยชน์พี่น้องเลยต้นมันนี่เป็นไม้เนื้อแข็งแต่ว่าต้นใดมันชื้นๆเป็นเชื้อไปปลูกสร้าง เห็ดเงือเห็ดชั้นเห็ดแป้น,นโอ้ยขาคล้ายใหม่มีคุณภาพไม่แดงนอกจากคุณประโยชน์ของลำต้นแล้วหมากมันยังได้กินพี่น้องเอ้ยเก็บไปพากินไปโอเคพี่น้องเอ้ยเอาเชือกหน่อยมาพายเอาไวนักบ่อให้เชือกหน่อยขึ้นผู้พาย์มาดีนี่ครับเชือกไหนเชือกหน้าเอาไปพากินพี่น้องเอ้ยเป็นยังไงเชือกหน่อย,น,อย,น,อยนักบ่อไปเดิน